สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกนะครับ วันนี้บูชาองค์ละ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ สนใจรายการไหนสามารถโทรมาปิดได้เลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ลุงพุทธนะครับ องค์นี้นะ นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกับของลุงพุทธนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ สมเด็จโตสร้างนะครับ นักเล่นนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แบบนี้นะครับ นักสะสม พี่ๆท่านใดสนใจก็ปิดได้เลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ ห้าร้อยนะครับ ถัดมาองค์ที่สองนะครับ เป็นพระเปิมลำพูนนะครับ นี่ครับ พระเปิมลำพูนนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นพระเปิมลำพูนนะครับ เป็นเนื้อดินเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่สองครับ เป็นพระเปิมนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สามครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แม่ชีบุญเรือนนะครับ ครับ เก่ามากเลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พุทโธพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยมากเลยเลี่ยมกรอบมาชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ นี่ครับ ชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ รายการที่สี่องค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับ หล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับ นี่ครับรูปหล่อพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ถัดมารายการที่ห้านะครับ เป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ องค์นี้นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่หกนะครับ เป็นสมเด็จอรหังนะครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับ นี่ครับสมเด็จอรหังนะครับเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ ถัดมารายการที่เจ็ดนะครับ ถัดมารายการที่เจ็ดนะครับ องค์นี้เป็นวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหองค์นี้สวยมากเลยครับ นี่ครับองค์นี้สวยมากเลยครับพี่ๆ นี่องค์นี้สวยนะครับเป็นพระวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับพระวัดพับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ ถัดมารายการที่แปดนะครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้เก่าถึงยุคเลยนะครับนี่ครับเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยเห็นไหมครับนี่ เนื้อโลหะที่ผสมกันเห็นไหมครับ นี่ครับดูครับเนื้อโลหะที่ผสมกันครับเห็นไหม โอ้เนื้อเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ คราบเบ้ายังอยู่เลยครับเนี่ยคราบผิวไฟยังอยู่เลยครับเห็นไหม นี่ครับพี่ๆครับ เบอร์แปดนะครับ ต่อมาเบอร์เก้านะครับ หล่อโบราณนะครับพี่ เบอร์เก้าครับตรงนี้เบอร์เก้าครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ หล่อโบราณนะครับ เป็นทรงจอบนะครับ ใครที่ยังไม่เคยซื้อขายกันนะครับ อ่าลองเปิดใจซื้อขายกันดูนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่า พระครูบาเจ้าเกษม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะ เอ่อเดี๋ยวนะพี่นะเดี๋ยว ไม่ใช่ดิ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ไม่ใช่ครูบาเจ้าเกษม นี่เป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อสำริดนะครับ เป็นพิมพ์พระชัยนะครับพระชัยวัด น่าจะออกวัดสุทัศน์นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์พระชัยนะครับ นะครับพระชัยวัดสุทัศน์นะครับ หล่อโบราณหล่อช่อนะครับเห็นไหมเนื้อสำริดนะครับวัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับเบอร์เก้านะครับ ถัดมาเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่สวยๆเลยครับเก่าๆลมดำยังอยู่นะครับนะ ลมดำยังอยู่เลยนะครับสวยๆเลยพี่ๆดูดิ เหรียญพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นะครับเนี่ย ดูหูเหรียญครับธรรมชาติปิ้นๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเบอร์สิบนะครับ ถัดมาเบอร์ ที่สิบเอ็ดนะครับ ถัดมาเบอร์ที่สิบเอ็ดครับองค์นี้ครับเป็น เนื้อผงว่านร้อยแปดนะครับหลวงพ่อขันวัดพระศรีอานนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับ สวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพุทธกวักนะครับ นะเป็นพิมพ์พุทธกวักนะครับออกปีสองพันห้าร้อยสี่ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านร้อยแปดเลยนะครับ หลวงพ่อขันวัดพระศรีอานนะครับ นี่ครับเนื้อว่านนะครับเด่น ถ้าพูดถึงเนื้อว่านเนี่ยนะครับเด่นทางด้านเรื่อง มหาเสน่ห์มหานิยมนะครับเมตตามหานิยมนะครับเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ นี่ เด่นทางด้านเรื่อง เมตตาค้าขายดีนักแลนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับองค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันทุกองค์นะครับ ถัดมาครับองค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์ที่สิบสองเป็น ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะเป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเขาเรียกขุนแผนเคลือบพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเลี่ยมกรอบมาอย่างดีนะครับ ให้ช่างฝีมือเลี่ยมอย่างดีนะพี่อันนี้ช่างฝีมือเลยนะ เห็นไหมครับถ้าช่างฝีมือเราจะดูได้เลยด้านข้างเนี่ยโอ้โหเลี่ยมดีมากใสปิ้งเลยครับ นี่ถือว่าเป็นช่างฝีมือ นะครับนะ ช่างฝีมือนะครับ นี่ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลครับ นี่ครับ เป็นเนื้อ เคลือบนะครับเนี่ยเคลือบนะครับคนแรกขุนแผนเคลือบ สีนิยมนะสีนี้ครับหายากกว่าสีเหลืองนะครับ เป็นสีออกขาวนวลนวลนะครับ นี่ครับ หายากนะครับพี่สีนี้นะครับถัดมารายการที่สิบสามครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยเก้าชั้นออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ รุ่นนี้นะครับผสมผงของวัดบางขุนพรหมอยู่เยอะนะครับแล้วก็ผสมผง เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็พิธียิ่งใหญ่มากนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จเก้าชั้นนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หกนะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสกด้วยนะครับรุ่นนี้นะ เป็นพระสวยดูง่ายเลยครับ พ่อจงปลุกเสกนะครับ พ่อขัน และหลวงพ่อคล้ายก็ปลุกเสกนะครับ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับองค์นี้เก่ามากเลยครับพี่ๆครับ เนื้อหาออกไปทางสำริดนะครับ นะ หลวงพ่อเงินมาก่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะนำพวกเนื้อทองเหลืองเนื้อของพระบูชาเก่านะครับ มาหล่อเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ คือเหมือนเนื้อที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่หล่อขึ้นมาก็มีพุทธคุณเลยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อสำริดจากพระนะครับ นี่ครับเป็นพระเก่าพระโบราณก็นำมาหล่อเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ย ในยุคสมัยนั้นนะครับวัด หา โลหะยากนะครับ ก็ ญาติโยมก็นำพระเนี่ยมาหล่อนะครับเห็นไหมเนื้อจะออกไปทางสำริดนะครับเนี่ย เป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ ถัดมาเบอร์สิบห้านะครับเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับ นี่โอ้โหองค์นี้สวยดูง่ายเลยครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยครับตรงนี้ครับเหรียญจอบเล็กวัดบางคลานนะครับ นี่ครับเหรียญจอบเล็กวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยนะครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับ นี่เป็นรูปหล่อนะครับพ่อจาดนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นแรกนะครับ เป็นรูปหล่อท่านนะครับ สวยมากนะองค์นี้พี่ๆครับ ใครที่อยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับนี่ต่อโค้ดหลวงพ่อจาดนะครับ สวัสดีผ่องสกุลผู้ทำนะครับ อันนี้เป็น ตระกูลสวัสดีผ่องสกุลนะครับ เป็นผู้จัดสร้างถวายหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ ถัดมาเบอร์สิบเจ็ดนะครับจำไม่ได้แล้วว่าใครหาอยู่นะเหรียญขี่คอหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ นี่เขาเหรียญกระไหล่ทองนะครับ หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ หรือชาวบ้านในพื้นที่ก็เรียกเหรียญขี่คอนะครับ นี่ครับ ปีศูนย์เก้านะครับนะ นี่ครับ ห้าร้อยบาททุกองค์เท่ากันหมดนะครับ ถัดมารายการที่สิบแปดนะครับ องค์นี้เป็นหล่อโบราณเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่เป็นหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับ หล่อโบราณหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์เจ้าสัวนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่สิบเก้านะครับ นี่ เป็นเตารีดปู่ทวดนะครับพี่ เตารีดปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับ นี่ อันนี้คือเป็นรอยเขียนในหุ่นเทียนแล้วหล่อออกมาก็จะเป็น ปีศูนย์ห้าแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้ยเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นี่ปู่ทวดนะครับ ดูครับ โอ้สวยมากเลยพี่นะ เนื้อจัดเลยนะครับ นี่ครับ เดือยช่อเห็นไหมครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบครับ ผมได้ลูกอมหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกมาสองลูกครับ นี่ครับ ลูกอมนะครับ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกนะครับ มีสองลูกนะครับ สภาพสวยทั้งคู่เลยนะพี่นะ สภาพสวยทั้งคู่เลยนะครับ เอาลูกละห้าร้อยนะครับ หายากมากนะพี่ นะครับ นี่นี่ อันนี้เป็นลูกอมก็หายากนะครับ อันนี้เป็นลูกอม หลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้นะ นี่ครับ ดูง่ายมากเลยครับพี่ นี่ เนื้อจะออกเขียวๆทองๆแบบนี้ครับ เป็นลูกอมหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ นี่ลูกอมปู่ทิมนะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบสองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญจีนนะครับ เหรียญจีนนะครับเนี่ย อ่าด้านหลังนี่อะไรนะเขาเรียกเหยินหยางเหรอครับเนี่ย เนี่ยครับ เหรียญที่มีพุทธคุณนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเหรียญแปดทิศนะครับเนี่ยอันนี้กันได้นะครับ กันสิ่งไม่ดีได้นะครับนี่ถ้าใครเขาว่ามีเหรียญนี้ไว้ในบ้านเนี่ยจะกันสิ่งไม่ดีที่จะเข้าบ้านได้นะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นพลังงานนะครับเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นพลังงานของจีนนะเขาเรียกเหยินหยางนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ขอบสตังค์นะครับ นี่เป็นมังกรนะครับเนี่ยมังกร ดากอนนะครับเนี่ยเขียนไหมเขียนว่าดากอนนะครับ สวยมากนะครับเหรียญนี้สวยนะครับนะ ถัดมารายการที่ยี่สิบสามนะครับ นี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้นะครับสำริดเงินนะพี่นะ หลวงพ่อกึ๋น นะครับเป็นเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้เป็น เขาเรียกกริ่งหรือเขาเรียกอะไรนะพี่ผม นึกไม่ออกนะ กริ่งอะนะครับนะเรียกเป็นกริ่งแล้วกันนะครับนะ เพราะไม่ค่อยได้เจอนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อกึ๋นวัดยานดอนนาวานะครับนะ นี่พ่อกึ๋นนะครับหายากมากนะครับเนื้อสำริดเนี่ย ถัดมารายการที่ยี่สิบสี่ครับหลวงพ่อปานคุดใหญ่ครับ นี่ครับเดิมๆหิ่งๆเลยครับเห็นไหมพวก เศษฝุ่นเศษดอกไม้ยังอยู่เลยครับเนี่ยเศษดอกไม้ที่เขาบูชาในบนหิ้งนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเศษพวก ผงเกสรผงดอกไม้นะครับเนี่ย สวยเลยครับนะวันนี้ถือว่าสวยเลยนะพี่ หิ่งหิ่งบ้านๆเลยครับเนี่ยผงเดิมๆอุดนูนๆเลยครับ นี่ โอ้โหดูครับสวยๆครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับองค์นี้เขาเรียกพับปิดตา หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ หลังนูนนะครับนี่เขาเรียกพิมพ์หลังนูนนะครับองค์นี้นะเป็นเนื้อผงล้วนนะครับ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับ พิมพ์หลังนูนนะครับนะพิมพ์หลังนูนนะครับ นี่ครับหายากนะครับพิมพ์นี้ ถัดมารายการที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับพิมพ์ บี นะครับนิยม เป็นพิมพ์นิยม บี นะครับ มือซ้อนกันเลยครับนะ นี่ครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับปิดตาแจกแม่ครัวนะครับนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ฝังตะกรุดด้วยครับนี่ปิดตาแจกแม่ครัวนะครับ นี่ครับโอ้โหพี่ๆครับหายากนะครับ ผิวเดิมๆนะครับเก่าๆบ้านๆเลยครับนี่บางคนไม่รู้จักนะว่าเป็นพระอะไรเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็น เนื้อผงคุกลักนะครับหลวงปู่แก้วนะครับตรงนี้นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังแบบพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ถัดมารายการที่ยี่สิบเก้าครับ หลวงปู่สุขครับองค์นี้พี่ๆดูองค์นี้เนี่ยไข่ขึ้นทั้งองค์เลยครับ สวยมากครับนะ ขึ้นจนไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นี่ขึ้นจนแทบไม่เห็นอะไรเลยนะพี่นะ ผมมองว่าองค์นี้มีรอยจานนะแต่ไข่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับรอย จานเนี่ยต้องส่องดีๆนะครับนะนี่เห็นไหม เนี่ยครับ ไข่ขึ้นมากเลยครับจนแทบไม่เห็นเลยนะพี่นะ แต่มองออกนะว่าเป็นปู่สุขนะครับนี่สวยนะครับ ถัดมารายการที่สามสิบนะครับเป็นขุนแผนปู่ทิมนะครับ นี่ครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ สวยมากครับพี่ๆครับองค์นี้นะครับ คราบฝุ่นหิ่งๆเลยมีรอย กระเทาะนิดนึงครับตรงนี้นะ อย่างอื่นสวยหมดครับมีรอย ตะกรุดฝังด้านหลังนะครับ ปู่ทิมนะครับ นี่ครับ บ้านๆดีครับแบบนี้ ถัดมารายการที่สามสิบเอ็ด ถึงสามสิบสี่เนี่ยเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อออกทาง สำริดนะครับนี่เป็นโขนเรือนะครับ ถ้ามองอีกทีหนึ่งก็คือว่าเป็นเนื้อนวะนะครับเนี่ย นะครับนวะ เออเป็นเนื้อนวะนะครับนะ เป็นเนื้อนวะนะแบบนี้นะครับ นะครับเพราะว่าเนื้อนวะเนี่ยคือรวมทุกเนื้อแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำ เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลืองคือรวมหมดเลยนะครับ เนี่ยครับบางคนเรียกสำริดบางคนเรียกนวะนะครับอ่ะ ต้องเรียกนวะนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคย ได้ยินนะว่าเนื้อสำริดเป็นยังไงนะนี่นะก็เนื้อสำริดนี่ก็คือ รวมทุกเนื้อนะครับนะ เนื้อนวะนี่เหมือนกันครับนี่เห็นไหมโขนเรือนะครับนะนวะแน่นอนนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบสองครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โหสวยนะครับอ้วนล่ำบึกเลยครับพี่ๆนี่รอยตะไบนะครับนี่คือต้องเป็นรอยตะไบนะครับ เนื่องจากเป็นพระหล่อช่อตรงนี้นะครับจะมีเดือยช่อ เขาแทงตะไบออกนะครับนี่ นวะโขนเรือนะครับ สวยมากครับเบอร์สามสอง อันนี้เบอร์สามสิบสามนะครับนะอันนี้เบอร์สามสามนะครับ พระผิวหิ้งทุกองค์เลยนะครับผิวหิ้งเลย คือพระไม่ได้มีการใช้เลยนะครับนะ วางอยู่บนหิ้งนะครับ นี่นะครับนะ นะวางอยู่บนหิ้งนะครับ คราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยนะครับ อันนี้มนลงจากหิ้งมาสู่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่อยากได้เลยนะ องค์นี้เบอร์สามสี่นะครับองค์นี้เบอร์สามสี่ นี่ครับองค์นี้เบอร์สามสิบสี่นะครับ นี่ครับ เบอร์สามสี่นะครับ ถัดมาเบอร์สามห้านะครับเป็น ว่านปีเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับนี่รุ่นแรกเลยนะครับ เนื้อว่านนะครับปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ โอ้โหเนื้อว่านนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ สวยมากเลยครับพี่พี่ครับสวยจริงครับพิมพ์ใหญ่นะ นี่ดูแร่ครับโอ้โหผิวแห้งๆสวยๆเลยครับ นี่เม็ดแร่ครับนะ สวยมากครับพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ อุ้ยดูความเก่าดิพี่ นะครับเบอร์สามห้านะครับถัดมาเบอร์สามหกครับ นี่ของแปลกของหายากครับเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินพิมพ์สามเกอครับ แบบหล่อโบราณครับพี่ๆครับ นี่ครับแบบหล่อโบราณครับพิมพ์สามเกอครับพี่ นี่ครับ อันนี้เป็น หล่อโบราณนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเก่าๆเลยนะครับวัดหนองโพนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านหลังส่องไปแล้ว มีรอยจานแต่ส่องยากนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่รอยจานหรือเปล่านะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ ถัดมารายการที่สามสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดแหลมสอนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะครับ นี่ครับเส้นวิ่งเต็มเลยนะครับ หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอนะครับถัดมารายการที่สามสิบเก้านะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับไม่ตัดปีกนะครับหรือเขาเรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยครับเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์นี่ครับ นี่ครับเส้นบังคับพิมพ์ครับ นี่ครับพบเจอน้อยนะครับแบบนี้นะครับ นี่โหดูครับยังไม่ตัดปีกนะครับนะ มีสององค์นะครับอีกองค์หนึ่งเป็นองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบนะครับ องค์นี้ เกศไม่ทะลุซุ้มนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับคนละพิมพ์กับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะองค์นี้สวยนะครับ นี่คนละพิมพ์กันนะดูนะครับ เกศทะลุซุ้มกับไม่ทะลุซุ้มครับเห็นไหม อกอันนี้นะครับจะ ทะลุซุ้มนะครับอกวี ไหล่เท่ากันนะครับสองสองข้างนะครับไหล่ตรงอกวีเกศทะลุซุ้มนะครับองค์นี้นะ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ไม่ทะลุซุ้มนะครับอก ไหล่ด้านนี้จะสูงกว่าไหล่ด้านนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สามเก้าเบอร์สี่สิบชอบแบบองค์ไหนก็ติดต่อปิดมาได้เลยนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ